สวัสดีค่ะพี่พี่น้องมื้อนี้เปิดประตูมาก็หิมะตกแล้วพี่น้องขาวจนโพลนนี่ก่อนจะออกจากบ้านไปโรงเรียนก็สิมีทั้งถุงมือผ้าพันคอนะจ๊ะเสื้อพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศด้วยจ้ะสวัสดีค่ะพี่พี่น้องๆมื้อนี้เห็นบ่จ้ะขาวจนโพลนเลยจ้ะขนาดคืนเดียวนะจ๊ะพี่น้องเช้ามาขาวจนพูนเลยโอ้โห ตอนนี้แปดโมงเช้านะจ๊ะ โอ้พี่น้องย่างย่างบนหิมะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตอนนี้ Finland ก็สิช้าอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ เวลาจะช้าลงอีกหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเปรียบเป็นเวลาไทยก็สิเร็วกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็บริเวณแถวบ้านนะจ๊ะเบิ่งย่างต้องระวังนะจ๊ะ โอ้โห เดินยากมาก อันนี้กำลังย่างไปรถไฟนะจ๊ะ นั่งรถไฟไปโรงเรียนพี่น้อง ทาง ทางนางก็ชันชันคุณคุณน่ะ โอ้โห ถ้าว่าหิมะตกก็บ่ค่อยหนาวหรอกพี่น้อง ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่